สองสามวันนี้ถ้าฝนไม่มานี่ตายหมดต้นข้าวนี่ครับ นี่ นี่ครับตายนี่ตายเป็นตอเป็นฟางเลย นี่ครับ
เอ อี ซี ชีนาอุ๊ชิตับ เอ อี ซี ชีนาอุ๊ชิตับ
โอ้ตายหมดแล้วพี่น้องดู นาหยอดแถว นี่ครับ แห้งตายกระลอมกระแลมกระลอมกระแลมน้ำไม่มาสักที ข้าวนี่ครับกำลังแตกกอ กี่ต้นนี่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนี่ครับ อุตส่าห์แตกกอได้ตั้งแปดต้น นี่ครับแห้ง ตายกลอมกระแลมแล้วหญ้าก็ขึ้น แห้งแล้งมากครับ แต่บ้านประทัดบุบ้านผมแห้งแล้งจริงครับพี่น้องดู ปีนี้ไม่รู้จะได้ข้าว กินหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่น้องดู นี่อันนี้ส่วนที่ ยังอยู่ ส่วนที่ตายก็ดู กลอมแกลมกลอมแกลม รอฝนมาไม่มาสักทีครับ พี่น้องนี่แหละชาวไร่ชาวนา นี่ครับตายดูนี่ แดงเชือกเลย เป็นฟางเป็นอะไรไปหมดแล้วนี่พี่น้อง สองสามวันนี้ถ้าฝนไม่มานี่ตายหมดต้นข้าวนี่ครับ นี่ นี่ครับตายนี่ตายเป็นตอเป็นฟางเลย นี่ครับ โอ้ เนี่ยแห้งพอมันแรงมากแล้วก็วัชพืชก็เยอะ คุมไม่อยู่ อันนี้นาข้างเคียงเขาก็ตัด ตัดแบบแห้งเนี่ยพี่น้อง ตัดแบบแห้งก็นี่ ปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วอีกปีที่แล้วว่าแรงแห้งแล้ง มาปีนี้ แบบสุดๆเลยพี่น้อง นี่ครับนาหยอดแถว ว่าหยอดแถวกำลังงอกอย่างสวยเลยพอมาแห้งแล้งนี่ทิ้งช่วงมาเป็น สองเดือนแล้วฝนไม่ตกเลยไม่มีน้ำเลย นี่แหละพี่น้องเท่าที่เห็นนี่แหละ โอ้แย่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 